บรรยากาศการฝึกอบรมการทำผ้ามัดย้อมจากเสื้อขาวและกระเป๋า เพื่อส่งเสริมการมีงานสร้างรายได้ให้กลุ่มผู้สูงอายุและแรงงานนอกระบบ นายฐาปกรณ์ มฤคทัต ผู้ประสานงานจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 1 สมุทรปราการ จัดโครงการฝึกอบรมการทำผ้ามัดย้อมจากเสื้อขาวและกระเป๋า เพื่อส่งเสริมการมีงานสร้างรายได้ให้กลุ่มผู้สูงอายุ และแรงงานนอกระบบตำบลบางปูใหม่ ได้มาเรียนรู้ฝึกทักษะการทำผ้ามัดย้อม เพื่อให้สามารถนำความรู้ทักษะไปสร้างโอกาสในการมีงานทำเพิ่มศักยภาพของชุมชนให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ จึงได้จัดกิจกรรมฝึกอบรมอาชีพในด้านต่างๆ ให้กับประชาชนในพื้นที่ เพื่อได้นำความรู้ที่ได้รับจากการฝึกอบรมไปใช้ประกอบอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองครอบครัว ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยั่งยืนจำนวน 2 รุ่น ระยะเวลา 6 วัน ณ ศาลาอเนกประสงค์ชุมชนเจริญสุข หมู่ 9 ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ โดยมีนางกมลลักษณ์รูปงามดี แพทย์ประจำตำบลบางปูใหม่ คณะกรรมการชุมชนเจริญสุข และนางรัตนาสุวรรณา เป็นวิทยากรอบรมให้ความรู้แก่กลุ่มผู้สูงอายุ และกลุ่มแรงงานนอกระบบที่เข้าโครงการ
ตัดสีไม่ได้แดง
ครับโครงการที่ฝึกอบรมให้กับชุมชนเจริญสุขในครั้งนี้นะครับเป็นโครงการประจำปีงบประมาณ 2564 นะครับภายใต้โครงการส่งเสริมการมีงานทำและสร้างรายได้ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ แล้วก็แรงงานนอกระบบนะครับโดยกิจกรรมในครั้งนี้จะเป็นในเรื่องของการฝึกการทำผ้ามัดย้อม นะครับให้กับ คนในชุมชนนะฮะเพื่อไปสร้างอาชีพนะครับให้กับตนเองได้แล้วก็ในครอบครัว นะครับ แล้วก็ต่อยอดในเรื่องของการตลาด ซึ่งทางชุมชนเองเนี่ยเขาก็มีตลาดในช่วงเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ได้ส่งเสริมให้เขา รู้จักนำมาประยุกต์ใช้นะครับโดยนำผ้า เสื้อผ้าเก่าๆนะครับมาปรับปรุงหรือว่าทำให้มันสวยขึ้นแล้วก็สามารถนำไปขายได้เหมือนกันนะฮะต่อยอดให้มีราคาเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ได้รับ ความร่วมมือนะครับเป็นอย่างดีจาก ลูกบ้านนะครับในชุมชนเจริญสุขนี้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็หัวหน้าชุมชนนะฮะ เรามีการฝึกอบรมให้กับที่เนี่ยทุกปี นะครับทุกปีปีหนึ่งก็รุ่น2รุ่นนะครับโครงการนี้ก็โดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน1สมุทรปราการนะครับเป็นผู้สนับสนุนทั้งงบประมาณนะครับวัสดุฝึกอบรมวิทยากรรวมถึงค่าอาหารด้วยนะครับของผู้เข้ารับการฝึกทุกท่านนะครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
Audio Jungle.